กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยวันนี้นะคะต้อนรับทุกท่านเลยค่ะพบกับอาจารย์สมศักดิ์ อจจิกุลนายทะเบียนสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะคะอาจารย์สมศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอนิกาครับ และก็สวัสดีท่านผู้ฟังประจำสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์ที่2ของปีครับ
ค่ะสวัสดี เช่นเดียวกันอาจารย์ค่ะเราผ่านวันปีใหม่เหมือนเพิ่งจะสวัสดีปีใหม่กันไปเองค่ะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับนะฮะ
นะคะ ถูกต้องค่ะวันนี้อาจารย์จะมาให้ความรู้เรื่องของอายุความในการดำเนินคดีนะคะ
ครับวันนี้ก็คือขออนุญาตนิดนะครับว่าวันนี้ที่จะต้องเอาเรื่องอายุความในการมาดำเนินคดีเนี่ย
ค่ะ
เหตุผลก็คืออย่างบางครั้งบางคราวเนี่ยพวกเราเองเนี่ยนะครับเวลาเรามีคดีกันหรือว่าเรา เขาเรียกอะไรนะ เราถูกละเมิดสิทธิ์อย่างนี้แล้วกันนะพูดภาษากฎหมายก็คือพูดง่ายว่าเราถูกคนอื่นเขาทำเราเนี่ยนะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
บางฐานความผิดบางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันจะมีในเรื่องของกำหนดเรื่องของอายุความ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณไม่ใช้สิทธิ์ ภายในอายุความหรือระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ย
ค่ะ
กฎหมายก็ถือว่าคุณไม่ติดใจที่จะดำเนินการคดีกับเขานะครับเป็นอย่างนี้ครับดังนั้นเนี่ยก็มีหลาย
ค่ะ
หลายเรื่องหลายราวที่ผมเองเนี่ยนะครับก็เคยเห็นบางครั้งบางคราวเนี่ย บางท่านเนี่ยก็พออยู่ๆอ้าวก็แพ้ในเรื่องของ ระยะเวลาเรื่องอายุความ
อ๋อค่ะอาจารย์
หรือเรื่องกำหนดระยะเวลาอะไรเงี้ยซึ่งดังนั้น
ค่ะ
วันนี้ก็เลยขออนุญาตว่าที่นำมาพูดนี้ก็เป็นเรื่อง ให้หลายๆท่านเนี่ยได้ฟังรายการแล้วก็ได้รู้ว่าอ๋อต่อไปถ้าเป็นคดีเหล่านี้ หรือเป็นเรื่องของระยะเวลาเหล่านี้
ค่ะ
ถ้าไม่เข้าใจก็ให้ปรึกษาทนายความเสียเพราะผมเองผมก็มองว่าในเรื่องของทนายความเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ที่เราเองจะต้องให้ข้อมูล และให้ข้อเท็จจริงและให้เขาได้รับรู้เวลาด้วยเพราะบางครั้งบางคราวเนี่ยเวลาคุณอนิกาครับหรือท่านผู้ฟังครับ บางคดีมาหาผมผมก็ถามก่อนว่าเหตุเกิดเมื่อไหร่
ค่ะอาจารย์
ก็ได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายกำหนดไว้แล้วหรือยัง
อ๋อ
นะครับเพราะไม่งั้นพอมาถึงมือปั๊บเอ้าเหลือเวลาอีก3 วันขาดอายุความเนี้ยโอ้โหพอเราทำ
ค่ะ ไม่ทันแล้ว ใช่ไหมคะ
อ่านปั๊บก็หาว่าเราเนี่ยเห็นไหมทำให้คดีขาดอายุความฟ้องไม่ทันก็เลยล้อมมัญญาติทนายความเหล่านี้วันนี้ก็เลยจะพูดในเรื่องของอายุความต่างๆนะครับคุณอนิกาก็เคยได้ยินนะฮะหรือท่านผู้ฟังเคยได้ยินนะที่ก็บอกว่าถ้าเป็นคดีอาญา
อ๋อ ค่ะ
อันเป็นความผิดอันยอมความกันได้ผมใช้คำว่าอันยอมความกันได้เช่น
ค่ะ
หมิ่นประมาท
ค่ะ
ก็หมิ่นประมาทบุคคลอื่นทำให้เสียชื่อเสียงสูงลูกเป็นตัวเกตชังอะไรก็ว่ากันไป นายกเมื่อรู้ว่าเขาหมิ่นประมาทเราเนี่ยนะครับผ่านบุคคลที่3เนี่ย เรารู้ว่าเรา เสียหายเราก็ต้องไปแจ้งความนะครับแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยภายใน3เดือน นะครับเขาใช้คำว่า3เดือนนะครับไม่ใช่90วันก็คือต้อง3 เดือน
ค่ะ3 เดือน
เหตุเกิดเดือนไหนยังไงก็ว่าไปเพราะเดือนหน้าเนี่ยมันเป็นเดือนกุมภา28วันเห็นไหม
อ๋อค่ะ
แต่ บางเดือน30วัน บางเดือนก็31วันมันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับดังนั้นในเรื่องของ3เดือนเนี่ยก็คือเรียนว่าต้องดูเรื่องของเดือนไหนด้วยนะครับประการที่1ประการที่2ที่บอกว่าต้องแจ้งความร้องทุกข์ภายใน3เดือนเนี่ยก็คือรู้วันกระทำความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิดเช่นรู้ตัวว่าคนไหนหมิ่นประมาทเรา
ค่ะ
คนไหนว่าเราต่อหน้าบุคคลที่3นะฮะตรงนี้เราก็ถือว่าเราหมิ่นประมาทนะครับ ในกรณีความผิดที่อาญานะครับ ส่วนมากจะเป็นคดีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ส่วนใหญ่เลยนะครับเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นความผิดอันยอมความกันได้เพราะเหตุผลอย่างนี้ครับเหตุผลที่ยอมความกันได้คือเพื่อไม่ให้มีเรื่องเนี่ยลกลงลอกศาลแล้วก็ถ้าหากว่าต้องสองฝ่ายคุยกันได้เจรจากันได้ก็จบกันไปและอย่างคือคุณอนิกาหรือท่านผู้ฟัง สังคมไทยเราประเพณีไทยเรานี่เป็นสังคมของเขาเรียกว่าการถ้อยทีถ้อยอาศัยการเป็นประนอมความกันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
อ๋อค่ะ
ดังนั้นคดีที่จะเป็นความผิดอันยอมความก็ได้ก็คือหนึ่งคดียักยอก คุณอนิกาเช่น
ค่ะ
บางที ผมให้คุณอนิกาเนี่ยให้ผมยืมปากกามานะฮะผมก็ใช้ปากกาคุณอนิกาใช้ผมก็เลยลืมไป
เอาลืมคืนอืมค่ะ
หรือ อาจจะอย่าใช้คำว่าลืมถ้าลืมก็ไม่มีเจตนา
อ๋อ
ผมก็เห็นว่าสวยดีผมก็เลยยึดไว้เลยเก็บไว้เป็นของผมเอง
อ๋อค่ะ
อย่างนี้ก็ ยอกเห็นไหมคือคุณอนิกาให้ผมมาครอบครองแล้วให้ผมมาถือแล้วมาใช้
ยึดไว้ใช่ไหมอาจารย์ไม่ได้ลืมว่าเออลืมคืนหยิบมาแล้วเอาไม่ได้คืนเธออย่างนี้ไม่ได้
ถ้า ลืมนี่ไม่มี ถ้าลืมเจตนาแต่ว่าถ้าผมเฮ้ยอันนี้ของคุณอนิกาสวย
ค่ะ
เอาเลยยักยอกไว้เลย อย่างนี้ถ้าปั๊บเนี่ยนะถ้าผมไปคืนปากกาให้กับคุณอนิกานะครับก็ถือว่าเป็นคดีจบกันไป
ค่ะค่ะ
นะครับแต่ว่าคุณอนิกาต้องแจ้งความภายใน3เดือนนะครับเป็นอย่างนี้
อ๋อ
เมื่อแจ้งความแล้ว
ค่ะ
การดำเนินคดีเนี่ยจะดำเนินไปกี่ปีกี่อะไรก็ว่ากันไป
อ๋อ
และคดียอมความก็ได้คือไปถอนแจ้งความร้องทุกข์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่าจบกันไปนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็คือ1คดียักยอก2คดีฉ้อโกงเราจะเจอบ่อยเยอะตอนนี้ ไม่ว่าเป็นเรื่องของสแกมเมอร์ก็เป็นการฉ้อโกงก็คือกล่าวขายข่าวด้วยข้อความอันเป็นเท็จนะฮะ
ค่ะ
แต่ฉ้อโกงนี่ที่ยอมความได้ก็เพราะเป็นเรื่องของเคส by เคสนะไม่ใช่ฉ้อโกงแบบ
อ๋ออ๋อ
คนต่อหน้าสาธารณะเยอะๆนะไม่ใช่นะครับไม่ต่อหน้าสาธารณะนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ถ้าเป็นฉ้อโกงแบบคุณอนิกาหรือกับใครเนี่ยนะฮะเช่นคนต่อคนอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าเป็นเรื่องของฉ้อโกงคนต่อคนอย่างนี้ยอมความกันได้
อ๋อ
หรือ2บุกรุกในเวลากลางวัน นะแต่ถ้าบุกรุกในยามวิกาลไม่เกี่ยวกันนะ
ค่ะ
ไม่เข้าไม่เป็นยอมความกันได้แต่ถ้าบุกรุกต่อกลางวันอย่างเงี้ย ก็ถือว่าสามารถที่จะตกลงกันได้ สามก็คือเรื่องทำให้เสียทรัพย์เช่นบางคน
ค่ะ
โกรธคุยโมโหแล้วก็ตีทำลายทรัพย์สินของเขาให้เสียหายนะครับ
อ๋อ ค่ะอาจารย์
ก็อาจจะโดนข้อหาทำให้เสียทรัพย์แต่คดีความผิดเหล่านี้สามารถที่จะยอมความกันได้นะครับ
ค่ะ อื
สุดท้ายที่คุณอนิกาหลายๆท่านเคยได้ยินบ่อยคือพรบเช็คอะและเช็คเด้งนะ
ม ค่ะ
เช็คเด้งนะแต่ตอนนี้หลายๆท่านคงไม่ค่อยได้ยินแล้วล่ะ เพราะแนวโน้มอนาคตต่อไปก็คือประเทศไทยเราเนี่ย ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ว่าจะมีการยกเลิก เรื่องพรบเช็คเด้งอะนะพรบเช็คอะนะว่าถ้าเช็คเด้งเนี่ยสมควรใช้ดำเนินคดีอาญาหรือไม่
อ่าค่ะอาจารย์
ตรงนี้ก็เลยต่อไปในอนาคตก็จะมีแนวโน้มเพื่อให้สอดคล้องกับ กฎหมายระหว่างประเทศ
ค่ะ
เพราะกฎหมายว่าการที่จะเอาคนมาลงโทษจำคุกเนี่ยมันน่าจะต้องเป็นความผิดที่ร้ายแรงหน่อย
ค่ะ
ไม่ใช่จำคุกบ้านเราเนี่ยสังเกตดูนะ อะไรก็จำคุก1 เดือนจำคุก15 วัน ถูกไหมครับ
ค่ะ
นะเขาก็เลยการโทษจำคุกเนี่ยก็ถือว่าต้องเป็นการลงโทษกับผู้ที่กระทำความผิดอย่างร้ายแรงจริงๆถึงจะมีการลงโทษในการจำคุกนะครับ
อืมค่ะอาจารย์
เพราะมีกฎหมายเรื่องของการ ปรับทางปกครองหรือ ปรับเป็นพินัย เดี๋ยวนี้คุณอนิกาสังเกตดูนะเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ย ประชาชนชาวบ้านลองได้ยินจะเห็นไหมครับว่า ทางด่วนหรืออะไรก็แต่ว่าถ้าท่านไม่ชำระเงินท่านอาจจะถูกปรับเป็นพินัย10 เท่าหรือท่านอะไรอย่างเงี้ยท่านสังเกตดูนะ จะมีประโยคว่าปรับเป็นพินัย
ค่ะ
นะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นโทษที่ต้องปรับนี่นะฮะก็จะมีการลงโทษ นะปรับเป็นพินัยกันนะครับต่อมาอายุความคดีอาญาเราจบแล้วนะ
ค่ะ
ตอนนี้เราจะมาขอพูดถึงอายุความในคดีแพ่ง
มาอาญาจบไปแพ่งต่อค่ะ
อายุความ ปฏิกา สังเกตดูนะในคดีแพ่งเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วคือในเรื่องของการกู้ยืมเงิน
ค่ะอาจารย์
การกู้ยืมกฎหมายบอกว่าถ้ากู้ยืมเงินแล้วอะไรแล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าทางฝ่ายลูกหนี้ไม่ชำระเจ้าหนี้มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องดำเนินคดีได้ภายในอายุความ10 ปี
10 ปีนะคะ
นะ ปีตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นแบบเป็นงวดกันไปก็ว่ากันไปอีกกรณีต้องดูเป็นข้อจริงเป็นข้อจริงอีกนะครับ
ค่ะ
หรือการที่สองที่อายุความ10 ปีก็คือในเรื่องของติดค้างชำระค่าภาษีอากร
อ๋อ
เรื่องภาษีนี่เป็นเรื่องสำคัญนะตอนนี้เราก็สิ้นปี 68 แล้ว
ค่ะ
นะฮะถ้าบุคคลธรรมดาอย่างเราเนี่ยก็ประมาณเดือนมีนาคมนี่ต้องเตรียมตัวยื่นบัญชี ยื่นรายการบัญชีเกี่ยวกับการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ค่ะ
นะครับดังนั้นภาษีเนี่ยก็เป็นเงินที่รัฐจะต้องเก็บนะครับเพื่อนำไปทนุบำรุงหรือบำรุงเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาประเทศนะครับ
อ๋อค่ะ
อายุความก็10 ปีนะครับประการที่สอง คุณอนิกาครับหรือท่านผู้ฟังนะครับท่านสังเกตดูเวลาบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเวลาเป็นหนี้กันเช่นเมื่อสักครู่เราพูดเรื่องสัญญาประนีประนอม
ใช่ค่ะ
เรื่องของ กู้ พอเงินกู้เสร็จแล้วก็เป็นหนี้กันแต่เราจำไม่ได้จำรายละเอียดไม่ชัดเจน เราอาจจะมาทำเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความกัน
จากที่เรากู้ไปแล้วเราไม่มีคืนเขาก็เป็นคดีความฟ้องร้องนำคืนก็มีประนีประนอมต่อมาได้นะคะอาจารย์
ครับ ความกันการทำเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความกันก็มีอายุความ10 ปีเหมือนกันหลังจากที่ถ้าชำระหนี้ก็เหมือนกันนะ
ค่ะ 10 ปี
เป็นเรื่องของอายุความ10 ปีนะครับ
ต้องแจ้งภายใน3
อายุ
เดือนแต่ว่าดำเนินการได้ภายใน10 ปีนะคะอาจารย์
ความนะไม่ต้องแจ้งความไม่ต้องอะไรเลย
อ๋อ
อายุความนี่เป็นส่วนของคดีแพ่งและคุณอนิกา
อ๋อแพ่งค่ะ
เรื่องของแพ่งไม่ใช่เรื่องของอาญา
อาญาอืม
ร้องทุกข์ภายใน3 เดือนแต่ถ้าเป็นคดีแพ่งเนี่ยถ้าเขาผิดนัดปั๊บเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะใช้ในการฟ้องร้องติดตามเอาเงินของเรานี่นะครับในการฟ้องร้องเนี่ยภายใน10
ค่ะ
ปี ให้เขาชำระหนี้ตามสัญญาประนีประนอมยอมความนะฮะตรงนี้
อ๋อ
ครับอายุความทางแพ่งเนี่ยนะครับก็จะมี1 10 ปี2ที่เราเจอบ่อยคือ5 ปี
ค่ะ
5 ปี
5 ปี
อนิกาครับ5 ปี 5 ปีคุณอนิกาดูนะผมเคยมีคดีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือกรณีที่ เราไปอยู่ในที่ติ่มปนอาคารชุดแต่บางคนไม่ได้ไปอยู่เลยแต่ไปซื้อ
ค่ะ
คอนโดไว้แต่ไม่ได้ไปอยู่เลย และบางทีพอกลับไปอีกทีหนึ่งเอ้าตายแล้วมีหมายศาลมาแล้วว่าเราถูกฟ้องก็คือกรณีไม่จ่ายค่าส่วนกลาง
อ๋อค่ะอาจารย์
ซึ่ง ประมาณ7 หรือ 8 ปี 9 ปีอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ย
ค่ะ
แต่กฎหมายบอกว่าถ้าเป็นค้างชำระเหล่านี้ติดต่อกันนะต้องใช้คำว่าติดต่อกันเลยนะ ก็คือมีสิทธิ์เรียกร้องได้ไม่เกิน5 ปี นะครับ
อ๋อ
ตรงนี้ก็เป็นคืออย่างเงี้ยเวลาเราถ้ารู้กฎหมายอะไรเงี้ยทำให้เราได้เขาเรียกอะไรนะไม่ถูกคนอื่นเขาที่จะมา เอาเปรียบเราได้นะครับตรงนี้
ค่ะค่ะ
เลยอายุความ สุดท้ายวันนี้ก็คือจะพูดเรื่องอายุความก็คืออายุความ2 ปี
ค่ะ
อายุความ2 ปีนี้มีบ่อยเลยคุณอนิกาครับผมเองเมื่อก่อนเนี่ย เช่นอายุความที่ค่าค้างชำระค่ามือถือบ้างค่าอะไรบ้างหรือชำ
อ๋อค่ะอาจารย์
ระบ้าง นะครับ ซึ่งเหล่านี้ ก็มีอายุความ2 ปีดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเรียนท่านผู้ฟังณวันนี้ว่าเวลาท่านมีคดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ บางครั้งบางคราวถ้าเป็นตัวโจทย์ที่จะฟ้องเขาเนี่ย ท่านจะต้องปรึกษาทนายหน่อยว่าเอ๊ะเรื่องนี้อายุความกี่ปีเรื่องนี้อายุความกี่ปีเพราะอะไรครับเพราะจะได้ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายไม่ให้พ้นกำหนดระยะเวลาดังกล่าวนะครับ
ค่ะ
และเราก็จะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายตรงนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนสุดท้ายของวันนี้คือที่จะพูดคือเรื่องของคดีละเมิดคดีละเมิดที่คุณผมพูดบ่อยคุณอนิกา คดีรถชนกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
เหมือนผมฟังรายการสภ91นี่ฟังมาโดยตลอด
อ่าค่ะอาจารย์ชน
อะไรกันบ้างเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่า ถ้าชนกันแล้วจบกันได้คุยกันได้ก็มีปัญหาอะไร
ค่ะ
แต่ จบกันไม่ได้ชนกันแล้วคุยกันไม่ได้คุยยังไม่จบคราวนี้
ตกลงกันไม่ได้นะคะอาจารย์ ทั้งค่าเสียหายค่ะดูแลนู่นนี่นั่นคือก็ต้องฟ้องร้องอย่างเดียวเป็นคดีละเมิดนะคะ
ละเมิดการฟ้องคดีละเมิดเนี่ยนะฮะคือพูดง่ายว่าไม่ว่าจะเป็นคดีรถชนกันหรือคดีเกี่ยวกับอย่างไรก็แต่ถ้าเข้าข่ายละเมิดเช่นทำร้ายร่างกายหรือชกต่อยกันอาญาก็ว่ากันไปแต่ทางแพ่ง
ค่ะ
ก็ฟ้องละเมิดได้ดังนั้นการจะฟ้องละเมิดเนี่ยต้องมีอายุความ1ปี
อ๋อ
นะครับ 1ปีนับแต่วันที่รู้ตัวคนกระทำความผิดและรู้วันกระทำความผิด มันก็เป็นธรรมดาคุณอนิกาหรือท่านผู้ฟังคิดดูนะฮะเวลารถชนกันปึ้งเรารู้ใช่ไหม ว่ารถชนกันไหนรู้แน่นอน
ค่ะ เรารู้คู่กรณี
รู้คู่กรณีเพราะอะไรเพราะจะต้องมีการลงบันทึกประจำวันกัน
ค่ะ
ว่าโอเคนะนายกอไก่ขับรถมาชนท้ายรถนายขอไข่ที่ไหนบริเวณไหนค่าเสียหายมีอะไรบ้างแต่บางทีตัวเลขที่ชัดเจนว่าค่าเสียหาย เช่น เสียตัวไหนอะไรตัวไหนอะไรยังไงเนี่ยบางทีตัวเลขมันไม่
ค่ะ
นะครับดังนั้นเวลาจะฟ้องคดีนะครับต้องใช้สิทธิ์ในการฟ้องภายใน1ปีนับแต่วันที่รู้ตัวผู้กระทำความผิดและวันกระทำความผิดด้วยนะครับก็นี่ก็เป็นเรื่องของเบื้องต้นว่า
ค่ะ
อยากจะเตือนท่านผู้ฟังว่ากรณีที่เวลาท่านจะเป็นเขาเรียกอะไรนะฮะ เป็นโจทก์หรือเป็นผู้ที่เสียหายที่ต้องฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายหรือฟ้องเรียกเงินคืนจากบุคคลที่ยืมเราไปหรือทำให้เราเสียหายเนี่ยครับเราต้องใช้สิทธิตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้ด้วยถึงจะไม่ขาดสิทธิตรงนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้ครับ
ค่ะ นี่แหละนะคะก็เลยนำมาฝากกันอาจารย์แยกให้สองส่วนก็คืออายุความในการดำเนินคดีอาญาแล้วก็อายุความในการดำเนินคดีแพ่งนะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะซึ่งเมื่อสักครู่คดีอาญาเราสามารถแจ้งความใช่ไหมอาจารย์ดำเนินการได้3
นะฮะ
เดือนใช่ไหมคะ ภายใน3 เดือน
หรือ ครับคือหนึ่งแจ้งความร้องทุกข์ภายใน3 เดือนแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าไม่อยากแจ้งความจะจ้างทนายความไปฟ้องคดีเลยก็ได้
ค่ะ ก็ได
นะครับ
้
ฟ้องภายใน3 เดือนเหมือนกันนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ
นะคะ นี่แหละอาจารย์แยกให้ชัดเจนคุณผู้ฟังเผื่อว่าใครมีกรณีแบบไหนจะได้นำไปเปรียบเทียบกับคดีของตัวเองได้ใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือต้องดูวันเวลาให้ดีด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าเหมือนที่อาจารย์บอกละมาอีกทีนึงก็3 วันแล้วอาจจะดำเนินการกันล่าช้าหรือว่าไม่ทันการแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่อยากให้เสียสิทธิ์โดยเงื่อนเวลาของกฎหมายนะครับ
ค่ะ นะคะนี่แหละก็เลยนำมาพูดวันนี้นะอาจารย์อายุความในการดำเนินคดีนะคะ
ใช่ครับนะฮะ
ค่ะ อาจารย์มีอะไรจะฝากคุณผู้ฟังสวพ91ไหมคะ
วันนี้คงจะฝากเรื่องของการดูแลสุขภาพนะประการที่1
ค่ะ
เพราะช่วงคุณอนิกาหรือท่านผู้ฟังนะครับถ้าได้มีการพูดคุยกับหลายๆท่านเนี่ยตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับพออากาศหนาวปั๊บเนี่ยก็คือก็ฝากทุกท่านนะครับ1การพักผ่อน2การดูแลร่างกายก็อย่าให้เป็นไข้นะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เพราะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับดังนั้นก็ฝากว่าให้กันช่วยกันดูแลและทำร่างกายให้อบอุ่นนะครับ
ค่ะ นะคะ
ก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับเป็นอย่างนี้ครับนะฮะ
อาจารย์เช่นกันนะคะและที่สำคัญเลยก็คือตั้งแต่วันนี้ถึง 17 มกราคม 69 อาจารย์เดี๋ยวจะมีแนวโน้มฝุ่นสูงด้วยนะคะต้องดูแลสุขภาพกันด้วยอาจารย์
ครับอย่างนั้นก็ต้องเอาแมสมาใช้ต่อ
ถูกต้องนะคะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์สมศักดิ์ อจจิกุลค่ะนายทะเบียนสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะคะวันนี้ให้ความรู้เรื่องของอายุความในการดำเนินคดีค่ะเผื่อว่าคุณผู้ฟังอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาราชการนะ 02-282-2485-6 หรือจะรอติดตามก็ได้ในช่วงของกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านเวลาเดียวกันนี้นะคะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย